โอ้ก็สบายดีอีกพี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะมื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิปกินจ้ำปลาเพราะว่าที่ตึกมาเมื่อหม้องหันแล้วก็เวลาตอนนี้ก็สิประมาณเที่ยงกว่าๆนี่แหละก็หิวกันแล้วเนาะเตรียมซอยเรียบร้อยแล้ว
โชว์กล่องเนาะ
โอ้ตอนนี้กำลังเกี่ยม
แมวก็มี
พาข้าว
แมวก็มีเด้อพี่น้อง
บ่
อยู่เรือน
ข้าวข้าว
คือ
เรือนครัวเฮาก็
ลุงน่าจะแบ่งไปน่ะเนาะไปนั่งนำกันแต่งก็ได้นะ
เรือนครัวเฮาก็จะ แคบๆแหน่จักหน่อย
แล้วพอว่าจะกินแบบว่าหลายๆทายหลายๆเอาเราอะ
อ่า
อืม
ที่จริงตั้งใจสิ
อ่าตัว
เปิดกล่องคนละเทื่อเอา
เฮาสิเฮ็ดสองพาได้มื้อนี้ทั้งพู้นแหน่พาหนึ่งอ่ะ
เอาละ
จักยังอีกอ่ะ
พี่แหน่พาหนึ่งเพราะว่า
เอาไปดู
กินหลายคนแหน่
แม่ครัวก็หิวข้าวแห้งแล้ว
แม่ แม่ครัวก็กำลังจัดเตรียมอาหารแล้วก็มื้อนี้ทั้งทีมงานบ่าวโอ Channel เพิ่นเป็นพ่อครัวเองเลย นี่เนาะหน้าตา
อาหาร
การจัดโต๊ะอาหาร
สำบายดี
แล้วก็แม่แม่ครัวก็เป็นมือกล้อง <laughs> ของทางทีมงานบ่าวโอเพิ่นเนาะนี่นะหน้าตาเพิ่น
เด้อบาด
เออกำลังจัดเตรียมไปแล้วอ้าวเพิ่นก็ย่อแล้วตอนนี้กำลังย่อไปละสถานที่เฮากินก็โอ้แบบตารางเหล้าเนาะ
บ่เพิ่นสิกินไทยคลิปจุเฮาน่ะอยู่พุ่นพู้เออชุมชุมช่องเพิ่นน่ะถ่ายคลิป
กินอยู่แค่นี้ละ
มันก็บัด
กับเฮาก็ <coughs> ตัวนี้ผ้าหนึ่งแล้วก็มีสองผ้านะเพราะว่าครอบครัวเฮาก็ใหญ่สักหน่อยเดี๋ยวมาเบิ่งอีกผ้าหนึ่ง
เพราะระวังร้านกับตีนอยู่
ผ้าขาวก็เฮ็ดสองผ้า
เด้อเสนอเด้อนี่
โอ้ท้าวเติงจัดก่อนหมู่เลย
ให้เพิ่มเติม
ก้าวเอ้ยไปเลย
ไปไปถึงเติม
ฮ้อยผู้ใดอันนี้ผู้ใดอันนี้
จองหัวใส่ไปใส่
ฮะ บ่าวหยังอันนี้นะบ่าว
เอิงดู
ยศยศยังว่ายศจะ
น่ะ
บ่าว
น่ะน่ะ
โอ้บ่าวโทนได้นี่นะ
ไป
มันเบาไก่ชอนนะเฮ้ย
บ่าวโทนได้นี่บ่าวโทนลิ้นน้ำแข็งอยู่บ่าวโทนเบิ่งกล้องแหน่บ่าวโทนบ่าวโทนเอ้ยเบิ่งกล้องแหน่
เขา
บ่าวโทนสิได้ลง YouTube ได้บ่าวโทนนี่ที่มีคนมักอยู่บ่นี่หึ
เชิญ
ไปมาหาแม่มา
สากนำ
โอ้ตัว
ก่อนอื่นเอาเบิ่งตัวนี้ก่อน
กำลัง เกี่ยมสถานที่ที่ถ่ายคลิปเนาะทางทีมงานน่ะ <laughs> โอ Channel <laughs> สถานที่มันก็เอาอยาก
อะไรกล่อง
ธรรมดาเนาะ
กล่องกับภาพต่างกันเนาะ
ธรรมดาหรือ work ว่าแบบนี้ work เด้เพราะว่า
หัวใจหิวเขาอะไร
มันต้องได้จัดเกี่ยมหลายอย่างพอสมควรเด้นี่ยุ่งยากหลายเติบเนาะอ้าวมานี่มือกล้องเพิ่น
ค่อยๆคือเสียงกันแท้
มือกล้องเพิ่น
อย่าพากดอย่าพากดให้ลุงมาก่อน
เกี่ยมเลยนี่เข้านำกันเนาะเข้านำกันบ่
เออทำกันได้ทำกันได้